สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดกะหล่ำเนาะ มีกะหล่ำแครอทป่นกั๋นเจ้า กระเทียม พริกขี้หนู 3 เม็ด เนื้อหมูติดมัน ผัดแบบบ้านๆ เจ้า ไปเจ้า เฮาไปทำกั๋นเนาะ ใส่น้ำมัน ช้อนโต๊ะแบบไส้เล็กเนาะ น้ำมันใส่บ่เยอะนะ เพราะว่าหมูมันติดมันเจ้า หมูก็ประมาณ 150 กรัมเนาะ มันหั่นมันซอยแล้วมันก็ได้เยอะ ซีอิ๊วขาวเยอะหน้อยเจ้า หื้อมันเข้ากับเนื้อหมู หมูติดมันน้อยๆ เจ้า น้ำมันยังบ่ออกเลย ผัดหมูหื้อสุกหื้อหอมก่อนเจ้า เอาละเจ้า ทีนี้ก็ขออนุญาตใจ๊มือเนาะ ใส่หื้อหมดเลยเจ้า ผัดกะหล่ำครึ่งหัวเนาะ ครึ่งหัวเล็ก ครึ่งบ่ใหญ่เจ้า กะหล่ำมันหัวนึ่งเนาะ น้ำมันก็แล้วแต่ชอบเจ้า ป้าดาวกิ๋นหยังป้าดาวก็ลดน้ำมันลงพ่องเนาะ ทอดจิ๊นทอดป๋าละ เอาป๋าป้าละเจ้า ในบ้านนี่จะมีกับป้าดาวละเจ้า ป๋าป้ามักเนื้อเนาะ ต้องทอดจิ๊นทอดป๋าหื้อเปิ้นกิ๋นเจ้า ซีอิ๊วขาวนิดนึง ใส่บ่เยอะเจ้า มันจะเค็มเนาะ ซอสหอย ผงปรุงรสเจ้า อย่างไหนนิดนึ่ง นิดนึ่งเจ้า มันจะเค็ม ขอเหยาะน้ำไหมเจ้า บ่เหยาะแหละ ใส่เยอะแล้วอะ ผัดแบบบ้านๆ เมืองๆ เฮานี่แหละเจ้า อร่อย ชิมดูเจ้า พอละเจ้าจะลำจะลำ ป้าดาวบ่ชอบกินเค็ม ผงชูรสนิดหนึ่งเนาะ ชิมดูอร่อยเจ้า ใส่นิดเดียวก็พอละผงชูรสเนาะ เอาพริก103 เม็ดเจ้า จะบ่หั่นเนาะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเปิ้นจะคบเข้าใส่เจ้า มันเผ็ด ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดกะหล่ำใส่หมู ทำกันดูเนาะ หอม อร่อยเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ